สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องโก้จะมาแนะนำเมนูบุกหวานที่ทำมาจากหัวบุกหวานสวนโกโก้ฟาร์มนะคะ อันนี้คือหัวสองกิโลนะคะสำหรับพี่ๆนะคะที่อยากได้หัวบุกหวานไปปลูกนะคะแล้วก็ได้เนื้อของเขาไปกินด้วยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับพี่ๆที่แชร์นะคะน้องโก้มีโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะ ซื้อสองกิโลแถมฟรีให้ไปอีกหนึ่งกิโลเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องโก้จะพามาผ่าหัวบุกหวานที่สามารถเอาไปปลูกได้แล้วก็นำมาทำอาหารได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาผ่ากันเลยนะคะ อันนี้คือหัวที่น้ำหนักสองกิโลนะคะ เราจะผ่าเราจะเอาเอ่อหน่อเขาออกก่อนนะคะ
ไปไป สิตั้งย่างให้เอี่ยไปพา ไปฝาน
นี่นะคะ อันนี้คือหนึ่งต้นนะคะสำหรับพี่ๆที่ซื้อไปนะคะ อยากได้ หัวใหญ่เลย ก็นำหัวของปีนี้ลงปลูกเลยนะคะ เราก็จะได้บุกหวานที่หัวใหญ่ขึ้นนะคะ หรือว่าใครที่อยากได้หลายต้นนะคะ ก็ผ่าออกมาตามจำนวนต้นที่เราอยากได้เลยนะคะ เพราะว่าบุกหวานนี้นะคะ เขาจะมีตารอบ หัวเลยนะคะ ตามรากของเขานะคะ เดี๋ยวก็จะมาเริ่มผ่ากันเลยนะคะ นี่นะคะ หัวบุกหวานสวนน้องโก้นะคะ จะไม่คันสามารถกินได้ สามารถชิมได้ว่าเขาไม่คันนะคะ
มาค่ะ
นี่นะคะ วิธีผ่า เมนูวันนี้นะคะ เราก็จะมีย่าง บุกหวานเอ่อบุกหวานย่างสำหรับไว้ทานเล่นนะคะ แล้วก็จะมีบุกหวานทับทิมกรอบ แล้วก็จะมีบวชบุกหวานแกงบวช วันนี้จะนำพามาทำเป็น ของหวาน
หัวหัวใหญ่มากเลยนะคะ
นี่นะคะ
สีสวย
ค่ะ
ใช่
ส่วนนี้เราก็เอาไปปลูกได้ เราจะผ่าเปลือกให้หนาหน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะเอาเปลือกไปปลูกอีกทีนะคะ
เปลือกนี่นะคะ เราก็สามารถ นำมาแบ่ง แบ่งเป็นชิ้นตามที่เราต้องการว่าเราอยากได้กี่ต้นเลยนะคะ แต่ถ้าเรา เอาชิ้นใหญ่แบบนี้ลงปลูกนะคะ เขาก็จะได้ต้นใหญ่นะคะ นี่ ไม่คันเลยนะคะ สามารถชิมได้ เดี๋ยวก็ชิมให้ดู
มังโก้นี่เป็นนักชิมบุกนะคะ ชิมมาตั้งแต่บุกยังเล็กๆกระจิตลิดจนบุกมีหัว
อร่อย เขาจะเหมือนมันแก้วมันเผานะคะ เขาจะมีความหอมนิดๆเอ่อ
หวานด้วยใช่ไหมคะ
ถ้าเออหัวใหญ่แบบนี้นะคะ เขาจะมี เขาเรียกว่าอะไร เนื้อเขาจะมีความฉ่ำ เขาจะมีน้ำ
อันนี้หัวสด
เขาจะมีน้ำ
ที่แต่ว่ากินได้แล้ว
มันแก่มันแก่เต็มที่ก็คือมันตายหมดตายหมดต้นไหมมันม้วนไปเลยบ่มีต้นไหม
อืม
แซ่บปะ
อืม
แซ่บ
นั่นแหละ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วไปจ้ำน้ำตาลก็แซ่บ
นี่ค่ะ ความพิเศษของบุกหวานของโกโก้ฟาร์ม
มันคือมันแก้วอ่ะ
แม่น
เอาไปว่ามันแซ่บอยู่
บุกหวานสวนโกโก้ฟาร์ม
แซ่บแห้งเลย
การมาการกินดิบคือมันเผาพร้อม
กรอบกรอบกรอบ อืม แต่บุกที่สวนอื่น อย่าเพิ่งไปชิมอย่างนี้นะคะ เพราะว่า <laughs> ถ้าเป็นบุกคางคกอะแบบว่ามันจะ
ชิมไม่ได้
มันไม่ใช่บุกคันนะ แต่มันจะปวดแสบปวดร้อนเลย
ค่ะอันนี้คืออีลอกนะคะ เราจะมาให้ดูความแตกต่างระหว่างอีลอกกับบุกหวานนะคะ ลอกนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะปลูกไปปีสองปีสามปีนะคะ เขาก็จะไม่มีความอ้วนขึ้นนะคะ แต่เขาก็อาจจะสูงขึ้นนิดนึง แต่ความอ้วน
สิบปีก็ได้แค่นี้รอบ
ใช่สิบปีก็ได้แค่นี้นะคะ ปลูกกี่ปีเขาก็จะไม่อ้วนนะคะ แต่ถ้าบุกหวานของเรานะคะ ปลูกนานไปเรื่อยๆ เขาก็จะใหญ่ขึ้นตามหัวขนาดหัวของเขานะคะ
ตัวนี้หนึ่งปี
อันนี้คือหนึ่งปีนะคะ ต้นใหญ่มากเลย ส่วนต้นนี้คือสามปี
ตัวนี้ก็หนึ่งปี
ปีนี้ อันนี้ปีนี้
เออ
อันนี้ปีนี้นะคะ
ปลูกเอ่อเดือนพฤษภา
ใช่ หัวนี้ก็ประมาณสองกิโล
สองกิโล
ใช่ค่ะ อันนี้คือขนาดของของหัวของเขานะคะ
เขาจะโตขึ้นเรื่อยๆ เขาจะ เอ่อ เขาจะพิเศษกว่าลอกตรงนี้แหละ
ใช่ แต่
แต่ลอกเขาก็คันด้วยนะ แต่บุกของเราไม่คัน
ไม่คันเลยและที่สำคัญคือ ต้นหัวหนึ่งเขามีแตกหน่อได้เยอะ เราสามารถแกงได้บ่อย เพราะว่าเราตัดไปเขาก็จะมีเกิดขึ้นมา ตัดไปก็จะมีเกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ อยู่ได้นานนะคะ เวลาพอถึงหมดหน้าฝนนะคะ เราก็ตัดเอ่อขุดหัวของเขามาทำอาหารได้เช่นกันนะคะ แล้วก็สามารถขยายพันธุ์ต่อได้ด้วยเหมือนกัน
เอาเปลือก เปลือกไปปลูกได้ด้วย
ใช่ แล้วก็จะมีความแตกต่างระหว่างบุกหวานกับบุกคางคกนี้นะคะ
เอาเอานี่ก่อน เอา
บุกไข่
บุกไข่ บุกไข่นี่เขาจะไม่มีตา เหมือน เหมือนบุกหวานนะ
อันนี้คือหัวบุกไข่นะคะ
เขาจะไม่มี
เขาจะเรียบเลย
อ่า ไม่มีตา
ใช่ เขาจะเรียบเพราะอันนี้คือลำต้นของเขา
คือบุกมันหมดเวลาแล้ว
นี่นะคะลาย เอ่อ
เขาจะลายเหมือนลอกเนาะ
ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ นี่นะคะ ลายสามอย่าง
ค่ะ
อันนี้อีลอกบุกไข่บุกหวาน
แต่บุกหวานจะมีเอ่อปุ่มนูนอยู่นิดนึง จะไม่เรียบเหมือนไอ้ลอกกับบุกไข่
ใช่ค่ะ
แต่จะไม่ขรุขระมากเหมือนบุกคางคก
ขรุขระ
เรามาดูบุกคางคกกัน
อันนี้คือบุกคางคกนะคะ เขาจะมีตะปุ่มตะป่ำแบบนี้นะคะ อันตรายมากเลยนะคะ ถ้าพี่ๆไปเจอแล้วเหมือนบุกแล้วไปขุดเขามาทำอาหารหรือว่าขุดเขามาแกงนะคะ ก็อันตรายกับเราเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ใช่แค่คันนะคะ เพราะว่าเขาจะปวดแสบปวดร้อนไปทั่วปากและลำคอของเราเลยนะคะ ทั้งหัวและลำต้นนะคะ
ต้องมีความชำนาญนะคะ ถึงจะทำบุกคางคกกินได้
ใช่ค่ะ
ถ้าเราทำไม่เป็นนะ ไม่ควรจะไปเสี่ยงกินนะคะ มันจะอันตรายมากๆ ลอกนี่ก็เหมือนกัน ลอกนี่ก็
คันนิดหน่อย
โอ้ยไม่นิดหน่อยหรอกจ้ะ ต้องทำให้เป็นนะคะ ถ้าทำไม่เป็น เขาก็จะคันเหมือนกัน แต่บุกหวานของเรานี่คือ
ไม่คันเลยนะคะ เพราะว่า บุกหวานลำต้นนะคะ เราไม่ต้องเป่าเปลือก เราไม่ต้องเป่าเปลือกเราก็กินได้นะคะ ถ้าลำต้นคอเราก็ตัดตัดตัดหั่นแล้วก็แกง
ถ้าอ่อนนะได้เธอ ถ้าแก่ไม่ได้
ก็ถ้าอ่อนแล้วก็หั่นหั่นหั่นแล้วก็แกงไปเลย อร่อยแซ่บนัวนะคะ ลดความอ้วนได้ด้วยนะคะ
วันนี้มีโปรมาอะไรนะ
วันนี้มีโปรเดือนตุลา ของ สวนน้องโก้นะคะสำหรับพี่ๆที่แชร์โพสต์นี้นะคะ แล้วก็แคปหน้าจอส่งมาให้เราทางเพจนะคะ ซื้อบุกหวาน สองกิโลนะคะ น้องโก้แถมไปให้หนึ่งกิโลด้วยนะคะ
เราได้ปลูกแล้วก็ได้กินด้วย
ใช่พี่ๆที่สนใจนะคะ ก็ทักแชทเข้ามาได้ที่เพจโกโก้ฟาร์มเลยนะคะ เรามีส่งพร้อมส่งเลยนะคะ ทั้งทำอาหารทั้งเอาไปปลูก สำหรับพี่ที่อยากลองทานนะคะ ก็ สั่งเข้ามาได้ที่เพจโกโก้ฟาร์มเลยนะคะ